ข่าวลือที่น่าตื่นเต้น ชิปเรือธง Snapdragon 8s Elite Gen ห้า ขนาด สอง นาโนเมตรจาก Samsung อาจถูกนำมาใช้ในสมาร์ทโฟนรุ่นใหม่อย่าง Galaxy Z Flip8 ซึ่งเป็นประเด็นที่หลายคนรอคอย แต่ก็ยังมีรายละเอียดที่น่าขบคิดอีกมาก แม้ว่าบริษัท Samsung Foundry จะเป็นผู้ผลิตชิปอันดับ สอง ของโลกรองจาก TSMC แต่ความแตกต่างในด้านปริมาณการสั่งผลิตในช่วงหลายปีที่ผ่านมานั้นยังคงมีอยู่หนึ่งในประเด็นที่น่าสนใจ คือนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าในปีหน้าที่จะถึงนี้ Samsung อาจจะสามารถเข้าใกล้ TSMC ได้มากขึ้นเนื่องจากความสามารถในการผลิต แต่ชิปขนาด สอง นาโนเมตรสำหรับ Qualcomm ที่คาดว่าจะเสร็จสมบูรณ์ภายในปี สองพันยี่สิบหก ซึ่งเป็นก้าวสำคัญในวงการเทคโนโลยีชิปอีกด้วย มีรายงานจาก Counterpoint Research ซึ่งเผยแพร่ผ่านสำนักข่าว Yonhap News Agency ว่า Samsung Foundry ตั้งใจจะเพิ่มกำลังการผลิตชิปขนาด สอง นาโนเมตรในปีหน้า โดยเริ่มต้นจากชิป Exynos สองพันหกร้อย ที่คาดว่าจะถูกนำไปใช้ใน Galaxy เอส ยี่สิบหก Series ช่วงต้นปีหน้า และก็ได้เริ่มการผลิตในช่วงครึ่งหลังของปีนี้ด้วยนอกจากนี้ยังได้รับคำสัญญาจาก MicroBT ซึ่งเป็นบริษัทจีนที่ผลิตชิป ASIC สำหรับขุดคริปโตเคอเรนซีขนาด สอง นาโนเมตรเช่นเดียวกัน และนี่คือจุดที่น่าทึ่งเมื่อช่วงต้นปี สองพันยี่สิบหก Samsung Foundry คาดว่าจะเริ่มผลิตชิป Snapdragon 8s Elite Gen ห้า ซึ่งเป็นเวอร์ชันอัปเกรดของ Snapdragon แปด Elite Gen ห้า ที่จะมีความสามารถในการ overclock เพิ่มขึ้นชิปตัวนี้คาดว่าจะถูกนำไปใช้ใน Galaxy Z Flip แปด เป็นครั้งแรกขณะที่ช่วงครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบหก ก็จะมีการส่งมอบชิป ASIC สำหรับการขุดคริปโตอีกตัวหนึ่งสำหรับ Canaan ซึ่งเป็นผู้ผลิต ASIC สำหรับขุดบิตคอยน์รายแรกของโลกในปี สองพันสิบสาม และในช่วงปลายปี สองพันยี่สิบหก หรือช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเจ็ด ก็มีรายงานว่าสามารถคาดหวังการจัดส่งชิป เอ ไอ หก ขนาด สอง นาโนเมตรให้กับ Tesla ได้ซึ่งชิปนี้จะเป็นส่วนสำคัญในระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติเต็มรูปแบบ Full Self Driving เอฟ เอส ดี ในรถยนต์ไฟฟ้าของ Tesla ความก้าวหน้าของ Samsung ในด้านการผลิตชิป สอง นาโนเมตรนี้ทำให้บริษัทสามารถดึงดูดลูกค้าหลายรายได้อย่างรวดเร็วจากที่เมื่อปีที่แล้วมีคำสั่งซื้ออยู่ที่ประมาณ แปดพัน เวเฟอร์ต่อเดือนตอนนี้คาดว่าจะเพิ่มเป็น สองหมื่นหนึ่งพัน เวเฟอร์ต่อเดือนภายในปลายปี สองพันยี่สิบหก และข่าวดีอีกชิ้นคือ Samsung Foundry ได้ลดราคาชิป สอง นาโนเมตรลงถึง สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เพื่อหวังดึงดูดลูกค้าให้เปลี่ยนมาสนับสนุนจาก TSMC ซึ่งเป็นกลยุทธ์ที่อาจเปลี่ยนแปลงแนวการแข่งขันในวงการชิปทั่วโลกอย่างแน่นอนนี่คือสิ่งที่น่าจับตามองและอาจเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในอนาคตของเทคโนโลยี อีประดับโลกคุณคิดเห็นอย่างไรกับแนวโน้มนี้ คิดว่าการลดราคาชิปจะเป็นกุญแจสำคัญในการแย่งชิงลูกค้าหรือไม่